สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านมา ชมวิวภูเขานะครับบนถนนมิตรภาพนะครับจากช่วง กลางดงนะครับมุ่งหน้ามายัง อำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับหรือว่ากลางดงมาจังหวัดสระบุรีนะครับถนนมิตรภาพนะครับ ซึ่งช่วงบริเวณนี้จะเป็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ ผมขับรถมันย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะครับกล้องหน้ารถมันถ่ายย้อนแสงมันก็จะเห็นดำๆมืดๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ มีเขตเขตตรวจจับความเร็วนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเขาบอกนะครับ ผมเห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ห้ามขับแปดสิบนะครับทางโค้งลาดชันแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ผมสังเกตดูรถหลายๆคันนะครับ ผมว่า แทบจะไม่มีคันใดมั้งครับที่ขับแปดสิบนะครับเพราะว่า ดูมันเร็วเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับลาดชันแล้วก็ทางโค้งนะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณนี้ก็คือจากช่วงกลางดง แล้วก็จะมายังสระบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ รถก็เยอะนะครับ เห็นป้ายแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เห็นแต่คนเขาขับกันเยอะเลยนะครับ อ่าแปดสิบนะครับคัน ที่ผมขับก็แปดสิบเหมือนกันนะครับไม่เกินนะครับเมื่อสักครู่นี้ บริเวณตรงนี้คือเขตห้ามเปลี่ยนช่องจราจรนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นเส้นตีเส้นขาวๆไว้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นทางโค้งนะครับก็ห้ามเปลี่ยนช่องนะครับห้ามเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ ช่วงบริเวณนี้จะไม่ให้เปลี่ยนเลนนะครับ ทางโค้งอันตรายนะครับ โค้งแล้วก็เป็นทางลงเขาด้วยนะครับบริเวณตรงนี้ นี่ครับทางโค้งแล้วก็เป็น ทางลงเขานะครับคุณผู้ชมครับ โค้งลงมาก็จะลงจากเขาแล้วนะครับ อ่าเลยผ่านค่ายลูกเสือไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังให้ขับหกสิบอยู่นะครับจะถึงสระบุรีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นโรงงานปูนซีเมนต์ไทยแล้วนะครับตรงนู้นโรงงานปูนหรืออะไรสักอย่างนะครับข้างหน้า เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องยุติการ ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับสวัสดีครับ